รู้จักใช้เงินและทองให้เป็นประโยชน์ส่วนตนและเป็นประโยชน์ส่วนรวมอย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าดีแต่ใจด้าน ขอให้ท่านทั้งหลายเลือกเอาอย่างหนึ่ง จะยอมหน้าด้านแต่ว่าใจดี หรือจะเอาหน้าดีแต่ใจด้านกัน ท่านทั้งหลายจงอย่าลืมว่าถ้าเราตายไปแล้ว ร่างกายคือหน้าก็ดีตัวก็ดีมันไม่ได้ไปกับเราด้วย ส่วนที่จะไปจริงๆก็คือใจ จะไปเสวยความสุขและความทุกข์มันก็อยู่ที่ใจ หน้าด้านแต่ใจดีแสดงว่าใจสะอาด หน้าดีแต่ใจด้านแสดงว่าหน้าสะอาดแต่ว่าใจเสียใจสกปรก ทีนี้ถ้าใจของเราสกปรกเวลาเราตายไปเราก็เอาความสกปรกไปส่วนที่สกปรกชาวสวรรค์เขาไม่ชอบ ชาวสวรรค์เขาต้องการความสะอาด เราอยู่ไม่ได้คนสกปรกต้องไปอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ คือในนรกหรือเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายพากันวินิจฉัยตามนี้แล้วก็เลือกปฏิบัติเอาแต่สำหรับผมเนี่ยยอมรับว่าผมหน้าด้านแน่ ในเรื่องการรับเงินรับทอง แต่ใจของผมผมไม่ยอมด้านในเรื่องนี้เพราะว่าผมไม่ยอมเอาเงินทองที่เขามาถวายไปทำเป็นประโยชน์ส่วนตน ซื้อไร่ซื้อนาซื้อบ้านให้เขาเช่าอะไรพวกนี้ผมไม่มีออกเงินให้กู้ผมไม่มี ได้มาเท่าไรเหลือกินเหลือใช้สร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาและให้ความสะดวกกับบรรดานักบุญทั้งหลาย อย่างนี้ผมยอมหน้าเสียแต่รักษากำลังใจของผม ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ยกย่องตัวเองพูดตามความเป็นจริงครูบาอาจารย์ท่านก็ปฏิบัติมาแบบนี้ เมื่อสิ่งหลายเหล่านี้มันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ แล้วทำไมเราจึงจะมาทำหน้าดีใจเสียกันเพื่อประโยชน์อะไร พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จในใจ ถ้าใจของเราเลวแต่ว่าหน้าดีมันจะมีประโยชน์อะไร สู้ทำหน้าของเราให้เป็นหน้าด้านแต่ใจสะอาด ดีกว่าหน้าสะอาดใจด้านเลือกกันเอานะผมไม่ได้บังคับ ยังไงยังไงก็บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเราเป็นปูชนียบุคคล อย่าหลอกลวงชาวบ้านเขาเลยบรรดาเพื่อนทั้งหลาย นี้ต่อไปสิกขาบทที่9ภิกษุทำการซื้อขายด้วยรูปิยะ คือของที่เขาใช้เป็นทองและเงินต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี นี่การขายข้าวขายของการค้าไม่มีสำหรับพระ แต่ว่าเว้นไว้แต่ว่าเราจะสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาให้ชาวบ้านนำไปบูชา แล้วก็บอกเขาเลยว่าเราจะนำสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์อะไรแล้วก็ทำไปตามนั้น อย่างนี้ไม่ชื่อว่าค้าขาย เพื่อหาผลกำไรเอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว แต่ว่าสมัยนี้มีความนิยมกันมาก ไปวัดไหนก็อยากจะได้พระบ้างได้เหรียญบ้างได้พยัญบ้าง ตอนนี้พระก็ต้องทำไว้เพื่อเป็นการรวบรวมกำลังใจสร้างกำลังใจของบรรดาพุทธบริษัท แต่ว่าเงินที่และทองที่เราได้มาอย่าเอาไปซื้อไร่ซื้อนาให้เขากู้ อย่าไปสร้างประโยชน์ส่วนตนเอามาทำไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาเรียกว่าทำบุญดีกว่า อย่าไปทำโทษกันเลย ผมว่าพอไปได้ และเวลาที่สร้างของแจก แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้เขาทำบุญเป็นเงิน และอย่าหักค่าของให้มันแพงเลยไปนัก เคยเห็น พระผงหนึ่งองค์ ให้เขาทำบุญเท่านั้นเท่านี้แล้วก็หัก 50% อย่างนี้มันเกินพอดีบรรดาท่านทั้งหลาย เพราะว่าถ้าทำแล้วเงินทองที่เราทำมาเป็นของชาวบ้าน ได้มาเท่าไรเงินทั้งหมดนั้นเราสร้างถาวรวัตถุเราสร้างความสะดวกในการบำเพ็ญกุศลดีกว่า ถ้าจะเอาทุนส่วนนั้นไปสร้างวัตถุบูชาขึ้นมาอีกเราก็ทำได้ เมื่อผลมันเกินกว่าเท่าที่ลงทุนไปก็นำไปสร้างถาวรวัตถุเพื่อให้ความสะดวกแก่การบำเพ็ญกุศล ถ้าเนื่องในการ ที่จะก่อสร้างวัตถุบูชาไม่มีก็ลดต้นทุนทำให้หมดไปเลย เงินส่วนที่เหลืออยู่เป็นทุนเดิมจงอย่าคิดว่าเป็นของเราจงคิดว่าเป็นของพระพุทธศาสนา เมื่อสิกขาบทที่10ภิกษุแลกเปลี่ยนสิ่งของกับคฤหัสถ์ต้องนิสกีปาจิตตี นี่เคยพบผ้าสบงจีวรอบัติ ไปแลกชาบ้างแลก ของที่เราต้องการบ้าง อันนี้ท่านห้าม จงอย่าทำอย่างนั้นขึ้นชื่อว่าแลกกันก็เลิกกันเสียเลยดีกว่าด้วยเหตุนานาประการ เรามีสร้อยทองคำเขามีนาฬิกาข้อมือหรือเขามีนาฬิกาข้อมือเรา ต้องการเป็นเงิน แลกกันไปแลกกันมาประเภทนี้พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ดี นี่สิกขาบทนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายรับฟังเข้าไว้ ว่าประโยชน์ที่มันจะพึงได้นะมันไม่มี มันมีแต่ส่วนเสีย ตอนนี้เรามาคุยกันต่อไป ถึงวรรคที่สาม แห่งนิสกีปาจิตตี ผมจะกล่าวแต่ย่อๆถ้าสิ่งที่จำเป็นจะต้องอธิบายก็อธิบาย ในข้อสิกขาบทที่หนึ่งบาทนอกจากบาทอธิษฐานเรียกว่าอติเลกบาทอติเลกะนี้เขาแปลว่าเกิน หนึ่งลูก อติเลกบาทภิกษุจะเก็บไว้ได้เพียง10 วันเป็นอย่างยิ่ง ถ้าล่วง10 วันไปแล้วต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี บาทเรามีได้ลูกเดียว ถ้าบังเอิญมันมีเกินกว่าหนึ่งลูกมันเกินไป จะเก็บไว้เพื่อประโยชน์ส่วนตนโดยเฉพาะถือสิทธิเป็นเจ้าของได้เพียงไม่เกิน10 วัน ถ้าเกิน10 วันท่านบอกว่าเป็นอาบัตินิสกีปาจิตตี เราก็ทำวิกัปเสียก็แล้วกันหรือไม่อย่างนั้นก็ไปให้ไปเป็นส่วนกลางเขาไว้ ไม่รักษามันไว้เป็นส่วนตนมันก็หมดเรื่อง ไอ้คำว่าวิกัปก็คือวิกัปเป็นของสองเจ้าของ จะประกาศให้คนอื่นรู้ว่าในบาทผมมีเกินเข้าแล้วนะครับ ท่านทั้งหลายรับทราบไปด้วย เมื่อรับทราบแล้ว ก็จงรู้ไว้ว่า ถ้าหากว่าของผมแตกของเก่าแตกมาลายใช้ไม่ได้ผมจะเปลี่ยน อย่างนี้ผมว่ามันก็ยังมีจิตใจเข้าไปยึดถือเพื่อการ เราเอากันอย่างนี้ดีกว่ามันมีเกินไปเข้าไปไว้เป็นส่วนกลางเป็นของสงฆ์ เพราะว่าใครเขาไม่มีเขาหมดที่มันเขาไม่มีจะใช้จะได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ทีนี้สิกขาบทที่สองภิกษุมีบาตรร้าวยังไม่ถึง10 นิ้ว ขอบาตรใหม่แต่คฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา ได้มาต้องนิสกีปาจิตตี คำว่าญาติเราก็ทราบอยู่แล้วนับเราเป็นหนึ่ง ถ้านับจากเบื้องต่ำไปหาเบื้องสูง คือว่า มีพ่อแล้วก็ปู่แล้วก็ทวด เป็น7 ชั้นนะ ถ้านับถอยหลังไปจากเราก็ลูกหลานเหลน อย่างนี้เรียกว่าญาติ นี้ถ้าเขาไม่ใช่ญาติเขาต้องปวารณาตัวไว้ ว่าขออะไรก็ขอได้ขอรับ อย่างนี้จะขอได้ตามที่เขาบอก ตอนนี้ถ้าจะถามว่าพ่อตาแม่ยายถ้าเราบวชแล้วมีเมีย แล้วก็ภรรยา แล้วพี่สะใภ้พี่เขยเป็นญาติโดยหรือเปล่า อย่างนี้ต้องถือว่าท่านผู้นั้นไม่ใช่ญาติ ถ้าเขาไม่บอกอนุญาตให้ขอไว้จะรับไม่ได้จะไปขอเขาไม่ได้ นี่ต้องจำไว้นะ นี่เข้าใจว่าจำได้แล้วก็ไม่มีความจำเป็นอะไร สามภิกษุรับประเคนเภสัชห้าคือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย แล้วเก็บไว้ฉันได้เพียง7 วัน เป็นอย่างยิ่ง ถ้าให้เกิน7 วันไปต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี ที่ขาบทนี้พระพุทธเจ้าท่านเกรงว่าของจะบูดจะเน่าจะเสีย นี่พระพุทธเจ้าทรงมีอนามัยดีคำนิสกีนี่ของต้องทิ้งไป ตัวเป็นอาบัติปาจิตตีปาจิตตีแปลว่าจิตเป็นบาปหรือว่าจิตชั่ว ในสิกขาบทที่สี่ เมื่อฤดูร้อนยังเหลืออยู่อีกเดือนหนึ่ง ตั้งแต่วันแรมค่ำหนึ่งเดือนเจ็ด จึงแสวงหาผ้าอาบน้ำฝนได้ เมื่อฤดูร้อนเหลืออยู่อีกกึ่งเดือน คือตั้งแต่ขึ้นค่ำหนึ่งเดือนแปดจึงทำนุ่งห่มได้ ถ้าแสวงหาหรือทำนุ่งให้ล้ำกว่ากำหนดนั้นเข้ามาคือยังไม่ถึงกลางเดือนแปด คือว่ายังไม่ถึงขึ้นค่ำหนึ่งเดือนแปด ต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี ข้อนี้ผมว่าไม่เป็นอาบัติกันแล้วกำมังเพราะว่า เวลานี้ชาวบ้านก็หาให้นี่เราไม่ได้หาเองแต่ก็จำไว้ก็แล้วกันเพื่อว่าเราจำจะต้องหา ที่ห้าภิกษุ ให้จีวรแก่ภิกษุอื่นแล้วโกรธ ชิงเอามาเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นชิงเอามาก็ดีต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี นี่ความหยาบของจิตบรรดาเพื่อนที่รัก ไอ้จิตของเรามันบาป เพราะอะไรโกรธนี่มันบาป โกรธนี่ไม่ใช่ตัวดีมันเป็นตัวบาป ถ้าหากว่าเราโกรธแล้วชิงเอากลับคืนมา ท่านก็บอกว่าเป็นอาบัตินิสกีปาจิตตี เสียงอะไรมันก็แก๊กก็แก๊กก็โปรดทราบ ว่าผมบันทึกเทปเล็กเลยมันหมดก็เลยกลับหน้ามันใหม่ท่านอาจจะสงสัยไม่ได้ขึ้นนกปืน คือไม่ได้มีปืนผาหน้าไม้กับเขาหรอก ไอ้เครื่องบันทึกเล็กเขาให้มาก็เลยซ้อมๆว่ามันจะใช้ได้ผลดีเพียงใดหรือไม่ เพราะว่าคัดเศษกับแป้งฐานมันเล็กมากเกินไป เนี่ยการโกรธในพระไม่ควรจะมีนะ โกรธมันเป็นความชั่ว ไม่ควรจะมันปรากฏมีขึ้นอยู่ในจิตของเรา ถ้าโกรธได้ชิงเอาคืนมาเองก็ดีใช้ผู้อื่นชิงเอามาต้องนิสกีปาจิตตี อันนี้ก็เข้าใจกันแล้วนะไม่มีอะไรมาก ผมจะพูดให้สั้นๆท่านทั้งหลายจะได้จำได้ หกภิกษุขอได้แด่คฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา เอามาให้จงหุกทอเป็นจีวรต้องนิสกีปาจิตตี นี่ก็เหมือนกัน ไปขอได้เข้ามากับคนที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา จะขอมาทำไมกันเล่า ญาติของเรามีปวารณามีก็อย่าลืม ไอ้เรื่องขอนี่รู้สึกว่าผมเคยเห็น พระบางองค์ก็รุ่มร่ามเกินไป ถ้าตามวิสัยของผมว่าถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะอย่าขอเขาเลยแม้ได้ญาติก็ดีปวารณาก็ดี พระพุทธเจ้ากล่าวว่าภิกษุต้องทำตนเป็นคนเลี้ยงง่าย ผ้าปุปุปะปะอะไรมันก็ใช้ได้ถ้าเกินวิสัยจริงๆจึงค่อยขอแต่ต้องขอเฉพาะญาติกับปวารณาเท่านั้น สิกขาบทที่7คฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา สั่งให้ช่างหุกทอจีวรเพื่อถวายแก่ภิกษุ ถ้าภิกษุไปกำหนดให้เขาทำให้ดีขึ้น ด้วยจะให้รางวัลแก่เขาต้องนิสกีปาจิตตีนี่ก็ชัดอยู่แล้วนี่อย่าทำแบบนั้นมันเลว สิกขาบทที่8ถ้าอีก10 วันจะถึงวันปวารณาคือวันออกพรรษา คือตั้งแต่ขึ้น6 ค่ำเดือน 11ถ้าทายกรีบถวายผ้าจำนำพรรษา คือผ้าสบงนะที่เวลาเขาถวายเวลาออกพรรษาก็เรียกว่าผ้าจำนำพรรษา ก็รับเก็บไว้ได้แต่ถ้าเก็บไว้เกินการจีวรไป คือเกินกลางเดือน 12ต้องนิสกีปาจิตตีการจีวรนี่มีดังนี้ ถ้าจำพรรษาแล้วไม่ได้รับกฐินนับตั้งแต่วันภาวนาไป1 เดือน คือตั้งแต่แรมค่ำ1 เดือน 11ถึงกลางเดือน 12ถ้าได้กลางกฐินนับตั้งแต่วันภาวนาไป5 เดือนคือตั้งแต่แรมค่ำ1 เดือน 11ถึงกลางเดือน 4มีสิกขาบทที่9ภิกษุจำพรรษาในเสนาสนะป่าซึ่งเป็นที่เปลี่ยว ออกพรรษาแล้วอยากจะเก็บไตรจีวรพื้นใดพื้นหนึ่งไว้ในบ้าน เวลานั้นไม่มีวัดมันหาวัดยากอยู่ที่เปลี่ยวฝากชาวบ้านเขาไว้ เมื่อมีเหตุก็เก็บไว้ได้เพียง6 คืนเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเก็บไว้เกิน6 คืนต้องอาบัตินิสกีปาจิตตีเว้นไว้แต่ได้สมมติ สมมตินี่หมายความว่าพระสงฆ์ประชุมกันสมมติให้ทำอย่างนั้นได้เพราะว่าท่านป่วย นี่ความจริงไอ้ผ้าที่ฝากเขาไว้นี่มันก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเขาหายหกตกหล่นไปสมัยนั้นเราหาผ้ายาก พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงกำหนดไว้ตามนี้ ถ้าก็เหลืออีกสิกขาบทเดียว สิกขาบทที่10ภิกษุรู้อยู่และน้อมลาภที่เขามาถวายสงฆ์เพื่อตน ก็บัดนี้สกีปาจิตตีอารมณ์นี้มันโลภเกินไปนี่บรรดาเพื่อนราธรรมิกาทั้งหลาย เขาจะถวายสงฆ์บอกว่านี่ถวายฉันดีกว่าจ้ะ มันมีบุญวาสนาบารมีมาก นี่เว้นไว้แต่เพียงว่าถ้าเขาเอามาถวายเรา แต่เราแนะนำเอาเข้าเป็นส่วนกลางเถอะดี อย่างนี้เราได้เป็นบุญ แต่ถ้าหากว่าเขานำมาเพื่อถวายสงฆ์ เราแนะนำให้เขามาถวายเป็นส่วนตัวอย่างนี้มันเป็นความโลภมันเป็นของไม่ควร เนี่ยขอท่านทั้งหลายเพิ่งทราบว่าคำว่าปาจิตตีอาบัติที่เป็นปาจิตตีนี่ท่านทั้งหลายอย่าลืม มันมีโทษหลายระดับ ถ้าหากว่าท่านละเมิดสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งก็เพิ่งทราบว่าศีลของท่านมันไม่ครบ227เราจำกันไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ว่าถ้าเราละเมิดสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งศีลเราไม่ครบ227แล้วเราจะไปนั่งคุยกับชาวบ้านเขายังไงว่าเราเป็นผู้มีศีลครบ227นี่ขอบรรดาท่านทั้งหลายยสังวรให้ดี เรื่องของสงฆ์นี่พยายามอย่าแตะต้องเราอย่าเป็นคนโลภ การทำอย่างนั้นพระสอนให้ชาวบ้านเขาเสียสละ แต่ว่าพระกลับมาเป็นคนโลภโมโทสันเสียเองนี่มันจะดีตรงไหน นี่สำหรับด้านพระวินัยในสิกขาบทนี้ทั้งหมด ถ้าละเมิด จะแสดงอาบัติคือประกาศความชั่วของตัวกับสงฆ์ ก็ต้องประกาศเป็นภาษาไทยๆแต่ก็ก่อนที่จะประกาศความชั่วระงับโทษก็จะต้องเสียสละคือโยนของนั้นทิ้งไป เรียกว่าไม่ถือเป็นของเราต่อไปอีก และก็ประกาศตนต่อสงฆ์ แต่ความจริงการประกาศตนแบบนั้นไม่ใช่ว่าอาบัติหมดไปจากเรา อาบัตินั้นไม่หมดแต่เพียงยับยั้งความชั่วเดิมอย่าลืม ถ้ากล่าวว่าณปุในวังกริสามิข้าพเจ้าจะไม่ทำอย่างนี้อีกณปุในวังพาดิสามิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีกณปุในวังจินตยิสามิข้าพเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีกตัวนี้อย่าลืมเวลาแสดงอาบัติ ถ้าเราละเมิดแล้วครั้งหนึ่งจะละเมิดเป็นครั้งที่สอง ผมว่ารีบสึกไปเสียดีกว่า อย่าอยู่เลยเอาดีไม่ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาเพื่อนสาธรรมิกะทั้งหลาย ท่านพิจารณาตัวของท่านเองหรือเปล่า ว่าอะไรบ้างที่เป็นระเบียบปฏิบัติ เป็นพระวินัยก็ดีหรือว่าธรรมะก็ดีหรือระเบียบปฏิบัติ ของสำนักหรือในสมาคมและสังคมที่เราอยู่ก็ดี ถ้าเขาประกาศมาแล้วนี้เราลืม มีบ้างไหม ถ้าปรากฏว่าเราลืมก็แสดงว่าสัญญาของเราใช้ไม่ได้ ถ้าเราลืมเสร็จแล้วเราจะเอาอะไรไปประพฤติปฏิบัติ ข้อวัดปฏิบัติในสิกขาบทนั้นในระเบียบนั้นๆของเรามันก็ไม่มี ถ้าเราเป็นนักลืมอย่างนี้จงทราบว่าตัวเราเลวเกินไปสำหรับพระพุทธศาสนา ตอนนี้ถ้าเราจะมาวัดกันว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนเลว ก็ดูการรับคำสั่งหรือว่ารับคำสอน แต่เขาสั่งไปแล้วก็ดีสอนไปแล้วก็ดีหรือว่ามีตำรับตำราสำหรับดู ดูแล้วจำได้ หรือไม่ได้ถ้าจำไม่ได้ก็เลวเกินไปสัญญาเสีย เรียกว่าสติสัมปชัญญะไม่ดี อย่างนี้ก็ถึงแม้ว่าเป็นฆราวาสก็ลงนรก ตอนนี้ถ้าจำได้สัญญาดีแต่เราไม่ปฏิบัติตาม ก็แสดงว่าเราเป็นคนใจด้านถ้าใจด้านที่อย่างเดียวหน้ามันก็ด้านทั้งตัวมันก็ด้านหมด ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามก็จึงทราบว่าเราเลวเกินไปสำหรับหมู่คนที่มีความดีเช่นเขตของพระพุทธศาสนา นี้ขอท่านทั้งหลายจงระมัดระวังตัวคือตั้งใจศึกษาพระปริยัติ ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงสอนไว้แล้วก็ปฏิบัติตาม ความสงบสงัดจากกิเลสมันจึงจะเกิด ไม่ใช่ว่าเรามาบวชอยู่ในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันจะมานอนพักกันแบบสบายๆอย่างนี้มันไม่ถูกถ้าเราคิดอย่างนั้นก็เตรียมกายเตรียมใจไว้ว่าตายคราวนี้เราลงนรกแน่ นี่เป็นความจริงตามกระแสที่พระสัทธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงสอน พระและนักพรตเดินบรรดาประชาชนที่เขาจะได้ดีกัน จะสังเกตได้ว่าเขาฟังครั้งเดียวเขาก็จำแล้วก็ปฏิบัติตาม ถ้าเราจะพิจารณาตัวเราเองว่าสิ่งที่เขาประกาศไปก็ดี นึกว่ามันเป็นกฎระเบียบบัญญัติที่เราจะพึงรู้ก็ดีถ้าใครต้องเตือนเราถึงสองวาระ นั่นจงประณามตัวเองว่าเราชั่วเกินไปเสียแล้ว ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธรรมวินัย นักบวชทั้งหลายในพระพุทธศาสนาจะต้องปฏิบัติเคร่งครัดอยู่เสมอ จึงจะสมกับศักดิ์ศรีที่เรียกกันว่าพรหมจรรย์ คำว่าพรหมจรรย์แปลว่ามีความประพฤติอย่างประเสริฐ แต่ที่เขาแปลทับศัพท์ว่าประพฤติเยี่ยงพรหม ให้บรรดาท่านมาเพื่อนสาธรรมิกะทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้เพราะว่าสัญญาณบอกหมดเวลาบังเกิดแล้ว สำหรับนิสกีปาจิตตีทั้งหมดขอให้ท่านหลายพึงกำหนดละเว้นผมอยากจะพูดว่าทุกสิกขาบท และเวลาฟังก็ตั้งใจฟังให้ดีนะจะไปใช้คำว่าลืมว่าเผลอไป อย่าลืมทั้งเผลอทั้งลืมและจำไม่ได้ไม่ได้ศึกษาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สั่งปรงปรับโทษประการทั้งปวง อาสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนสาธรรมิกทั้งหลายสวัสดี
นี่ต่อจากนี้ไปก็มาว่าถึงตัวบัตรปาจิตตี92 สิกขาบท มีถึง92ถ้าฉันจัดเป็นตอนเป็นวรรค นี่ตอนที่หนึ่งหรือวรรคที่หนึ่งมี10 สิกขาบท ปาจิตตีนี่ก็แปลว่าจิตเป็นบาป มีโทษไม่เสมอกัน เราแสดงอาบัติให้ตกไปได้แต่แผลโบมันไม่เต็มขึ้นมาอย่าเป็นมันเลยดีกว่า หนึ่งพูดปดเป็นอาบัติปาจิตตี ถ้าฆราวาสเขามีศีลห้าเขายังไม่พูดปดถ้าพระไปพูดปดมันก็เลยไม่ใช่พระ สึกไปเลยดีกว่า ปาจิตตีตัวนี้ลงนรกลงหนักกว่าฆราวาส ไม่ต้องอธิบายนะ สองด่าภิกษุเป็นอาบัติปาจิตตี ลงนรกเหมือนกัน ยังมีปลาทองตัวหนึ่งนี่จะชอบด่าพระ ปากเสีย ตายแล้วก็ในตอนนี้เคยเป็นพระชอบด่าพระตายแล้วไปลงอเวจีมหานรก กลับขึ้นมาเพราะอาศัยเคยเป็นพระมีศีลอยู่เป็นปลาสีทองเกิดสีทอง สวยมากเขานำมาเขาจับได้นำมาถวายพระราชา พอแกอ้าปากขึ้นปากมันเหม็นคลุ้งมาไอ้ของไอ้สวบตลบไปหมด เป็นอันว่าพอแกตอบคำถามเขาเท่านั้นแกก็ตายกลับไปอเวจีใหม่ เห็นไหม ให้สบายไหม จำให้ดีนะปาจิตตีนี่อย่านึกว่าเล็กน้อยนะ ลงอเวจีก็ยังได้ข้อที่หนึ่งไปนรกถ้าโกหกหนักก็อเวจีเหมือนกัน โกหกเบาๆไม่เป็นไร สามส่อเสียดภิกษุ ต้องอาบัติปาจิตตีส่อเสียดนี่คือยุให้เขาแตกกันให้เขาโกรธกัน ข้อนี้ก็ลงนรก นะลงหนักซะด้วย ถ้าพระลงนะอย่าลืมนะแถไปแถมานะปังอเวจีเลย ไม่ค่อยจะมีโอกาสพักหลุมตื้นๆกับเขาหรอก แต่ว่าพ้นอเวจีมาแล้วต้องผ่านนรกบริวารถ้ามีโทษอะไรบ้างล่ะ ตายเต้าขึ้นมากว่าจะครบ8 ขุมและกว่าจะถึงยมโลกียนรกอีก10 ขุม ถ้ามาเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน รวมแล้วกว่าจะมาเป็นคนได้มาบวชพระใหม่ก็เรียกว่า หลายแสนกัป นับเป็นแสนกัปเถอะไม่ใช่จะไปนับเป็นกัปกัปเลยแต่แค่เปรตปรัตตูปชีวีเปรตอย่างเดียวก็นับไม่ไหวอยู่แล้ว นี่อย่าไปทำมันนะ สี่ภิกษุสอนธรรมแก่อนุปสัมบัน ว่าพร้อมกันต้องอาบัติปาจิตตีคำว่าอนุปสัมบันนี่ก็หมายถึงเณรหรือว่าฆราวาส ผู้ชายผู้หญิงพระนี่ก็เรียกอุปสัมบัน อนุปสัมบันก็หมายถึงเป็นเณรก็ตามฆราวาสผู้หญิงผู้ชายก็ตามให้ว่าพร้อมกัน นี่ต่างคนต่างว่าไม่ได้นัดหมายกันไม่เป็นไรมันจะพร้อมกันก็ช่าง อย่างนี้หลวงพ่อปานเคยบอกเอ้าตอนนี้ไปฉันจะนำแล้วทั้งพระกับฆราวาสต่างคนต่างว่านะไม่ได้ตั้งใจว่าพร้อมกัน คือไม่มีการนัดหมายแต่ว่าพร้อมกันเป็นระเบียบแล้วก็ว่ากันไป ใครก็นึกว่าใครเขาจะว่าพร้อมเราแล้วไม่พร้อมก็ช่างเราว่าตามระเบียบให้มันฟังสบายใจสบายอย่างนี้ไม่เป็นอาบัติตามนี้ อย่างที่เรานำเจริญพระกรรมฐานนี่ ต่างคนก็ต่างที่ว่าต่างคนต่างว่าแต่การว่า มันไม่เหลื่อมล้ำต่ำสูงเป็นระเบียบแต่เราไม่ได้ตั้งใจไปนัดหมายนี่แกต้องว่าอย่างนั้นนะ แกยังว่าอย่างนี้นะจะให้แหลมออกไปจะให้ทุ่มมาจะให้มันยาวไปให้มันสั้นไป ถ้าต่างคนต่างรู้ว่าอะไรมันดีทำให้มันดีมันเกิดพร้อมกันอย่างนี้ไม่เป็นอาบัติตามนี้ ข้อนี้รู้สึกว่าจะไม่หนัก ถ้าพลาดไปนิดเดียวก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเท่านั้นเอง ที่จะไปเกิดเป็นเลยเราอยากเกิดเป็นหมาไหมล่ะ ดูหมาวัดดิ กินก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายจะสงเคราะห์ก็มันหนาวก็ไม่มีใครก็ห่มผ้าให้ มันร้อนก็ไม่มีใครก็อาบน้ำให้อยากจะกินอะไรมันก็ไม่ค่อยสมหวัง อยากจะกินให้อิ่มมันก็ไม่อิ่มเพราะหาเองไม่ได้ สิกขาบทนี้พลาดแล้วก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ข้อห้าภิกษุนอนในที่มุง ที่บังอันเดียวกับอนุปสัมบันเกินกว่า3 คืนขึ้นไป ต้องอาบัติปาจิตตี นี่นักวินัยที่ตัดสินใจผิดคือนักนอกวินัยในชาวบ้านจะชอบพูดนัก ที่มุงที่บังอันเดียวกันมีหลังคาเดียวกันมีฝาเดียวกัน ห้องเดียวกันด้วย เกินกว่า3 คืนขึ้นไปต้องเป็นอาบัติปาจิตตี ถ้าที่มุงอันเดียวกันที่บังอันเดียวกันมีฝากั้นกลายเป็นที่บังคนละห้อง นอนขนาดไหนมันก็ไม่เป็นอาบัติ จำไว้ตรงนี้นะ อันนี้ก็ไม่เลือกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ นี่ก็ออกภิกษุนอนในที่บุงที่บังอันเดียวกันกับผู้หญิงแม้แต่คืนแรกก็ต้องเป็นอาบัติปาจิตตี นี่หมายความว่าย่องเข้าไปอยู่ในห้องเดียวกันเลย ไม่เป็นเรื่อง แต่กั้นห้องเสียก็หมดเรื่องกันไป ก็ไม่ยากอันนี้ก็รู้แล้ว เอ๊ะ สองที่ขาบทนี้มีโทษชั้นไหน ถ้าประมาทเป็นข้อในประมาทแบบนี้นะใจมันหมอง ตกนรกไหม น่ากลัวจะไม่ถึงกับตกนรกสิกขาบทที่5กับที่6แต่ว่าใจมันหมองเมื่อใจมันหมองแล้วมันก็ทำให้ถึงบรรลุมรรคผลไม่ได้ ไม่ดี เว้นซะเลย สิกขาบทที่7ที่สุแสดงธรรมแก่ผู้หญิงเกินกว่า6 คำขึ้นไปต้องปาจิตตี นี่หมายถึงว่า ถ้าไม่มีผู้ชายอยู่ด้วย ถ้ามีผู้ชายที่เป็นพระที่เป็นเณรที่เป็นเด็กก็ไม่เป็นไร นี่หมายถึงว่านั่งกัน